จากที่เราได้เห็นข่าวนะครับว่ามีเทวรูป คล้ายๆเลือดเนี่ยไหลตั้งแต่ศีรษะจนถึงด้านล่างเนี่ย แล้วก็มีการทำนายทายทักกันว่า มันน่าจะเกิดอาเพศ นะ เพราะเทวรูปรูปนี้ตั้งอยู่ที่กระทรวงการคลัง นะ แล้วก็มีหมอดู ก็เริ่มมาทำนายกันแล้วนี่มันจะเกิดเหตุการณ์อะไรไม่ดี ผมอยากจะบอกว่า มันไม่ใช่อาเพศหรอกครับ นะ คืออาเพศมันจะเกิดหรือไม่เกิดอ่ะ มันไม่เกี่ยวแต่มันเกี่ยวที่ว่า ลุงตู่แล้วนี่แหละ เอาคนดีเนี่ยมาบริหารประเทศหรือเปล่า มันเกี่ยวอยู่ตรงนั้น อย่าไปโทษเรื่องอาเพศแต่มันต้องไปโทษตัวบุคคลนะ ถ้าเอาบุคคลคนนั้นมาทำงานแล้วบุคคลคนนั้นเห็นแก่ปากเห็นแก่ท้องเห็นแต่พวกพ้องเห็นแก่ญาติ สนิทมิตรสหาย นั่นแหละคืออาเพศ เพราะมันทำเพื่อปากเพื่อท้องเพื่อโคตรพ่อโคตรแม่มัน นั่นแหละครับอาเพศแน่นอนแต่ถ้าลุงเนี่ยแกเอาคนดีเนี่ย เข้ามาบริหารประเทศเนี่ย เห็นปากท้องของประชาชนเป็นส่วนใหญ่เนี่ย นั่นไม่ใช่อาเพศ ต่อให้เทวรูปมีลักษณะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมก็เชื่อว่ามันไม่สามารถ ทำให้ประเทศเราเนี่ยเกิดอาเพศได้ เข้าใจไหมเพราะลักษณะที่เกิดขึ้นน่ะมันเกิดจากฝีมือมนุษย์เอาไปวางทำอยู่แล้ว เข้าใจไหมหรือมันเกิดจากวิทยาศาสตร์ มันไม่ได้เกิดจากอาเพศ นะตัวที่หมอดูมาทักนู่นน่ะเพ้อเจ้อบอกว่าเรื่องเพ้อเจ้อ เพราะ มันขึ้นอยู่กับตัวบุคคล ต่อให้เกิดจันทรุปราคา ต่อให้เกิดลุงกินน้ำเวลาพระอาทิตย์กำลังตอนเที่ยงเนี่ย มันก็ไม่ใช่อาเพศ นะที่ผมบอกครับ อาเพศมันจะเกิดหรือไม่เกิดเนี่ยมันไม่มีผล มันไม่มีหรอกแต่มันเกิดจากคนเรานี่แหละครับเอาคนที่ไม่ดีเข้ามาบริหาร เอาคน เขาเรียกว่าเอาคนที่ยึดติดกับว่า เอาคนที่มีพรรคพวกเยอะเพราะหวังผลอะไรอ่ะก็หวังผลต่างๆนะแต่ถ้าเอาคนดีเนี่ย ที่มาทำเพื่อประเทศเนี่ยเพื่อมาทำเพื่อประชาชนเพื่อปากเพื่อท้องประชาชนน่ะ ต่อให้มันเกิดอะไรขึ้นมาแล้วแต่ ไม่มีคำว่าอาเพศหรอก แต่วันนี้ทุกอย่างมันคืออาเพศ ถามว่าทำไมล่ะ เพราะส่วนใหญ่แล้วอ่ะมันเอาแต่พรรคพวกของตัวเองเอาแต่คนไม่ดีมาทำงาน มันก็เห็นผลประโยชน์ของมัน มันไม่เห็นประโยชน์ส่วนรวมเนี่ยคืออาเพศ เข้าใจหรือยัง ต่อไปอย่าเรียกว่าอาเพศเลยครับไม่ต้องพูดว่าอาเพศให้เรียกว่าอาทุเรศ ทุเรศอะไรล่ะ ก็ทำเพื่อเพิกพ้องของตัวเองไงครับ เข้าใจนะ ไม่ต้องกลัวเรื่องอาเพศนะครับ ให้กลัวตัวของคนที่เข้ามาทำงานตรงนั้นนะครับมันสำคัญกว่าเรื่องอาเพศอาพวกอาเพศไม่มีหรอกเพ้อเจ้อ อย่าไปเชื่อหมอดู หมอดูก็หลอกแก้เคสนู่นแก้เคสนี่ถ้าหมอดูมันรู้จริงอ่ะหมอดูคุณก็เอาตัวคุณเป็นนายกแม่งเลยดิ รู้แม่งทุกอย่างอ่ะ เข้าใจไหมแต่อันนี้มันพูดของหลักความจริง ว่าทุกวันนี้ อะไรก็มองเป็นอาเพศอะไรก็มองเป็นอาเพศแต่ไม่คิดถึงตัวเราเองไม่คิดถึงตัวเราจัดบุคลากรอะไรไปทำงานไปบริหาร จัดแต่คนที่มีพรรคมีพวก เพื่อหวังผลต่างๆนะไม่ต้องไปสนใจลุงตู่ ไม่เชื่อหมอดูหรอกเพียงแต่ลุงตู่เอาคนดีเนี่ยที่มันคิดเพื่อผลประโยชน์ส่วนรวมส่วนผลประโยชน์ต่อประเทศมาทำงาน ไม่มีคำว่าอาเพศหรอก นะอย่าโทษอาเพศให้โทษตัวเอง นะครับ